เพราะว่าครูเบญพิสูจน์หลายคนแล้วนะครูเบญพิสูจน์กับคุณพี่ที่อยู่เยอรมันพี่เขาจะลงทุนปีหน้าแต่ครูเบญบอกว่า3 ปี ครูเบญว่าลงทุนไม่ได้แต่ลงทุนแล้วเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่า อาจจะมี อุปสรรค แล้วทีเนี้ยพี่เขาก็เป็นจริงๆนะคือประมาณว่าเขาลงทุนอะไรทุกอย่าง perfect พอจะไปเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าคนที่เขาให้เช่าอะค่ะเขาก็ยุติสัญญาไปอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็เลยโอ้เชื่อแล้วเขาจะไม่ฝืนโชคชะตา บะคือ ตอนนี้สถานการณ์มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าอยากที่จะปังเลยเฮงเลยนะครูเบญก็แนะนำว่าให้อยู่ในช่วงขาขึ้นก่อนนะคะแล้วก็ค่อยนั้นแต่ถ้าถามว่าช่วงนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะมันก็ชัดเจนเลยว่า มันคือเลข3เราจะต้องมีการพูดคุยนะคะการพูดคุยการแลกเปลี่ยนเลข4มันเป็นการที่เราจะต้องเน้นการปฏิบัติจริงนะคะการอย่างเช่นว่าอย่างน้อยๆเลยสิ่งที่เราทำในปัจจุบันอะไรเงี้ยเราทำในต่อเนื่องเรา หรือว่าเราศึกษาให้มันแบบสุดยอดก่อนแต่ว่าสิ่งที่พี่จะทำนี่เป็นเกี่ยวกับอะไรคะก็ทำมาถูกทางทำมาถูกทาง นะคะก็เอาอย่างนี้ก่อนก็ได้คือประมาณว่า ทุกวันนี้ ในการขายเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน มันเป็นการขายที่เพราะว่าอย่างเช่นเห็นไหมเราจะทำเกี่ยวกับสเปรย์ฉีดปากใช่ไหมคะคือมันคือเลข3เนี่ยแปลว่าเราควรที่จะมีการให้เราตอนนี้เราอาจจะเริ่มได้เลยอาจจะเริ่มที่ว่าเรามาทดลองใช้แล้วก็ต้องมีการพูดในปีนี้มันตกการพูดนะเลข4เราก็ต้องทำให้เขาเห็นจริงด้วยอาจจะเป็นแบบว่าการลงใน เกี่ยวกับการไลฟ์สดเกี่ยวกับการลงวิดีโอการเกี่ยวกับลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้อะไรให้เขาดูก็คือเราก็สามารถที่จะทำต่อเนื่องไปได้นะคะเราก็แต่ว่าเราอาจจะไม่ลงทุนอะไรที่มันมากมายแต่ว่าแล้วมันก็จะไป แล้วพอเราทำไปทำไปมันอาจจะไปปังในช่วงที่เรารอเวลาอยู่นั่นค่ะ จะดีกว่านะคะถ้าอยากปังเลยก็ช่วงนั้นแหละค่ะ ช่วงนั้นเลย ยังไงก็ถ้าทำเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่งมาให้ครูเบญดูให้อีกรอบนึงก็ได้ถ้าครูเบญแบบครูเบญสะดวกมีเวลาสัก5 ถึง 10 นาทีเดี๋ยวครูเบญโทรหาก็ส่งของพี่บูดดี้นั่นแหละอันเอามาให้ครูเบญก่อนแต่ว่าครูเบญก็เก็บไว้หมดแล้วแหละดวงชะตาแต่ว่าตอนเนี้ยยังหาเวลาที่จะเขียนให้หลายๆคนอยู่เพราะว่าคิวครูเบญเยอะมากๆโอเคอุ้ยสาธุมากเลยเนี่ยสุดยอดมากมีน้อยคนนะที่เรียนถึง EP 8แล้วเพราะว่าเดี๋ยวครูเบญจะซ้ำ EP 8เพราะว่าวันนั้นน่ะพอดูความสัมพันธ์แล้วกระดานมันไม่ค่อยชัดเดี๋ยววันนี้แหละครูเบญจะลงให้มันชัดอีกก็เป็น EP จะเป็นการทำ EP 8เพราะว่ามีแม่ๆโอ้อายุ85 ปีเลยเนาะที่มาแล้วโอ้โหสุดยอดมาก ครูเบญเลยบอกว่าทำไม1ถึง EP ถึง EP 5ครูเบญถึงวางฐานแน่นมากครูเบญไม่อยากจะอธิบายอะไรในตอนที่ EP 1ถึง EP 5เพราะว่าถ้าฐานเราไม่แน่นพอแล้วอ่ะมันก็จะสามารถคือแบบว่าคิดเลขผิดชีวิตเปลี่ยนเลยอะคำนวณผิดชีวิตจะ ว่ายิ่งคุณพี่วูดดี้มีเลข336ด้วยเนาะถ้าพูดอะไรออกไปเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าเรามีวาจาศักดิ์สิทธิ์ไงเลข33เนี่ยเป็นเลขว่าเป็นเลขครูบาอาจารย์เป็นเลขวาจาศักดิ์สิทธิ์เป็นวาจาที่ถ้าใครฟังอะไรเงี้ยหรือว่าพูดให้กำลังใจใครหรือแนะนำใครเนี่ยมันจะเป็นโอสถอย่างหนึ่ง นะคะเป็นยารักษาทางกายรักษาทางใจด้วยนะคะ
ครับผม
<laughs> สาธุสาธุค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวก็ส่ง
ขอบพระคุณมากครับคุณเบน
ยินดีมากๆค่ะโอ้ขอบพระคุณมากๆถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามครูเบนครูเบนตอบช้าแป๊บนึงต้องขออภัยเดี๋ยววันนี้แหละครูเบนจะลงเนี่ยครูเบนเพราะว่าครูเบนจะเดินทางอีกแล้วครูเบนคิดว่าจะลง
take care ด้วยครับ
EP 8ซ้ำอีกรอบนึงแล้วก็ EP 9ที่เกี่ยวกับว่า รู้การและยานเวลาค่ะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
รู้วันรู้เดือนรู้ปีนะคะแต่ถ้าวันนี้มัน
ครับ ครับ
ไม่ติดพี่น้องเราเยอะเดี๋ยวครูเบนจะลงให้เลยนะคะอย่างเดียวเลยถอดจุดบกพร่องว่าต้องเพิ่มตรงไหนแก้ตรงไหนนะคะ แล้วก็อ่านหนังสืออย่างนี้แหละอ่านไปอ่านมาอ่านไปอ่านมาแล้วก็อ่านตัวเองอ่านพยายามให้ตัวเองอ่ะให้มันครบ4เลเวลให้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วบังเอิญที่ครูเบนอ่ะไปเรียนพอดีแล้วก็ไปถอดในช่วงที่ขาขึ้นมันทำให้ชีวิตครูเบนพลิกภายในไม่กี่เดือนมาอ่านไปอ่านมาแล้วก็อ่านตัวเองอ่านพยายามให้ตัวเองอ่ะให้มันครบ4เลเวลให้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วบังเอิญที่ครูเบนอ่ะไปเรียนพอดีแล้วก็ไปถอดในช่วงที่ขาขึ้นมันทำให้ชีวิตครูเบนพลิกภายในไม่กี่เดือนเองอ่ะให้มันครบ4เลเวลให้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วบังเอิญที่ครูเบนอ่ะไปเรียนพอดีแล้วก็ไปถอดในช่วงที่ขาขึ้นมันทำให้ชีวิตครูเบนพลิกภายในไม่กี่เดือน